สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาติดตามหุ้นไทยเที่ยงกันต่อนะครับ หุ้นไทยเที่ยง ประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2563 นะครับ มาติดตามมาเลยนะครับ ไม่ต้องรีบรอช้านะครับ การคำนวณนะครับ เอาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยนะครับ บวกกับหลัก10บนนะครับ เดินแต้มนะครับ 5 6 7 8 นะครับ เด่นนะครับจะได้นะครับ สำหรับอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่พี่บ่าว ไอ้สูตรนี้ไม่เปิดเผยนะครับไอ้สูตรตรงนี้นะครับ เน้นย้ำไม่เปิดเผยนะครับ มีแน่นอนนะครับมีวิธีการแน่นอนแต่ไม่เปิดเผยนะครับ เน้นย้ำนะครับไม่เปิดเผยตรงนี้นะครับ นะครับ มันชนอะไรนะครับ ชน6และ7นะครับ ชน6และ7นะครับ สำหรับไทยเที่ยงนะครับ จับคู่ยังไงนะครับ จับคู่ก็คือเด่น6 7 1แต้ม8 5 0 1 2 3นะครับคู่ของมัน คู่ของมันนะครับ คู่ของมัน เด่นนะครับเด่น6 7 6 7 จับคู่นะครับก็คือจะมี5 6 5 6 0 6 16 26 36 แล้วก็86นะครับ ทีนี้75นะครับ07 71 72 37และ78นะครับ เห็นตัวไหนลงให้เรียบร้อยนะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ ลงให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับหุ้นไทยเที่ยง นะครับปิดเที่ยงเวลา 12:30 น.นะครับ เด่น6และ7วิ่งลูดบนนะครับ ท่านจะนำไปวิ่งลูด บนนะครับหรือลูดล่างลูดบนวิ่งบนตามความเหมาะสมนะครับตาม ดุลพินิจของท่านนะครับ แต่พี่บ่าว ลงให้เรียบร้อยนะครับเน้นตัวไหนนะครับดูได้เลยนะครับ นะครับ พิจารณาดูนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ดูนะครับ มีเพื่อนบอกเพื่อนมีเพื่อนตามเพื่อนนะครับแบ่งปันสู่กันฟังสู่กันชมนะครับ คัดลอกลิงก์นะครับแชร์ทางไลน์แชร์ทางเฟซนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยปันกันนะครับ คัดลอกลิงก์กดแชร์นะครับ แชร์ผ่าน YouTube ของตัวเอง กดคัดลอกลิงก์ แชร์ผ่านช่องทางไลน์ทาง Facebook ทาง Messenger นะครับ ฝากเพื่อนสู่เพื่อนนะครับบอกต่อ สู่กันนะครับ นะครับ ฝากกันด้วยนะครับก็คือ นะครับเน้นย้ำนะครับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ วิ่งรูด6และ7บนสำหรับไทยเที่ยงนะครับ ฟัน7นะครับ เน้นย้ำนะครับ ท่านสมาชิกที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยง วิ่งรูด6และ7นะครับฟัน7นะครับ ขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาชมเพื่อนทาง YouTube ที่เข้ามาชมนะครับ แบ่งปันเพื่อนสู่เพื่อนนะครับ รักใครชอบใครแบ่งปัน ให้เพื่อนนะครับ ขอบคุณ เพื่อนทาง YouTube นะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้ประสบแต่ความโชคดีร่ำรวยตลอดไป ปัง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 ขอบคุณครับสวัสดีครับ